ประมาณขนาดนี้เนาะ ใส่เข้าไป ดูเห็นไหม 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับ ฉีดขึ้นใต้นี้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับเมื่อกี้เดินตรวจแปลงเนาะ ตรวจไปสักพักก็เริ่มเห็น อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อนคอยดูนะนี่ เห็นไหม ไม่รู้ว่าหลบอยู่ตรงไหนนะ อันนี้เขาจะเรียกว่าหนอนชอนใบนะครับ หนอนชอนใบ ตัวการสำคัญเลยของการปลูกผักกินใบไม่ว่าจะเป็น ใบแมงลัก โหระพานะครับ อาการเขาจะเป็นลักษณะนี้ เขาจะกินใบของเรา เนาะอย่าให้เขาได้ขยายพันธุ์นะครับถ้าขยายพันธุ์เมื่อไหร่เป็นเรื่องนะครับลามเมื่อไหร่เอาไม่อยู่นะถ้าเกิดปัญหามองเห็นเป็น แบบนี้ เพื่อนๆใช้ตัวนี้ ง่ายมาก เนาะใช้ยาสีฟันนะครับตัวยาสีฟันมันจะมีพวกกำจัดเชื้อแบคทีเรียต่างๆในปากของเรานะถ้าเราฉีดโดนตัวแมลงนะครับพวกเชื้อราแบคทีเรียต่างๆรวมไปถึงแมลงมันจะอยู่ไม่ได้นะครับ มาดูวิธีการใช้กันไม่ยากครับง่ายๆวัตถุดิบที่เราจะต้องมีวันนี้คือยาสีฟันแล้วก็ตัวนี้2ตัวพอนะครับ มาเริ่มทำกันเลย จะใช้ยาสีฟันนะครับอยู่ที่1ช้อนโต๊ะ กับอัตราส่วนในการฉีดพ่นอยู่ที่น้ำ1ลิตรนะครับ ทำไม่หมดสามารถเก็บไปใช้ได้ ประมาณขนาดนี้เนาะ ใส่เข้าไป ส่วนมากผมจะใช้เป็นขวดน้ำนะ เห็นคลิปที่ผมทำบ่อยๆใช่ไหมผมจะใช้ใส่เป็นในขวดน้ำนะผมเขย่าให้มันละลาย <laughs> ใช้ น้ำยาล้างจาน1ช้อนโต๊ะนะครับ แบบนี้ เติมน้ำละลายเข้าไป สูตรนี้ทำแล้วใช้ได้เลย และก็ยังสามารถที่จะเก็บไว้ใช้อีกนะครับ บางคนเพื่อนๆบางคนไปเห็นคลิปที่เขาทำ เขาใช้แบบนี้ฉีดพ่นไปเลยใช่ไหม อย่าไปหาทำนะครับใบไหม้นะ เติมน้ำอัตราส่วนประมาณ 500 ถึง 1 ลิตรนะครับ แล้วเราจะแบ่งไปใช้อีกรอบหนึ่ง ผมเห็นมาคอมเมนต์ในช่องผมนะว่า ใบมันไหม้เลยนะพี่ ผมก็เลยว่า เอ้า ที่ผมทำผมไม่ได้บอกว่าให้ใช้เป็นแบบนี้ทั้งหมดนะผมให้แบ่งนะครับให้แบ่งใช้นะ ประมาณนี้แหละลายเริ่มได้ที่แล้วนะครับ มาดูอัตราส่วนในการใช้กันผมก็จะใช้น้ำอัตราส่วนอยู่ที่500 ซีซีนะครับ 500เพื่อนเห็นเลข500ไหมเนี่ย500เนาะ ตัวนี้เราจะต้องละลายนะครับมาใส่ เราจะละลายใส่ในขวดน้ำก็ได้ ตักใส่เข้าไปนะครับ 1-2 ช้อนโต๊ะ อยู่ที่ ปริมาณ แมลงหนอนที่เราเห็นเลย เยอะใช้เยอะน้อยใช้น้อยครับ เพียงเท่านี้ต่อไปก็ทำการเทใส่กับกระป๋องสเปรย์ของเราได้เลย เห็นไหมผมถึงบอกว่ามันง่ายเนาะ เหมาะมากนะครับผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณแม่บ้านก็ทำได้ เติมเข้าไป มันจะได้อัตราส่วนที่พอดีเป๊ะนะครับกับกระป๋องสเปรย์ของผม ที่สวนใช้ฉีดประจำครับ ฉีดช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ได้ช่วงที่ไม่มีแดดนะ ถ้าฉีดช่วงเย็นรอให้แดดลงก่อนนะครับค่อยฉีด ไม่งั้นใบจะไหม้นะครับ ถ้าจะต้องการฉีดในช่วงเช้าก็ขอให้เป็นเช้าตรู่นิดนึง เนาะช่วงที่มีน้ำค้างเกาะบนใบอยู่ เนี่ยนะครับไปเราไปฉีดพ่นกันเดี๋ยว เมื่อกี้ผมสังเกต มัวแต่ไปมองที่อื่น สังเกตผักอยู่ข้างหน้าของเราเอ้ามีมดขึ้น มดคาบเลี้ยขึ้นมานี่วะ ดูนี่เห็นไหม เอ๊ะมาหลบซ่อนอยู่อย่างนี้เลยดูเพื่อนดูมดนะ มันคาบมาเดี๋ยวผมจะทำการฉีดให้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไง เพื่อนคอยดูนะเขาจะเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วเห็นไหม ดู เห็นไหม เนี่ย ไม่รอดนะครับเห็นไหม ที่เห็นได้ชัดเลยเมื่อกี้ใช่ไหมหนอนชอนใบเห็นไหม ว่าไอ้หนอนกินใบว่ามันดิ้นเลยนะครับเนี่ยหนอนชอนใบก็ไม่เหลือนะครับ ไปเลย นี่ พยายามช้อนใต้นี้ฉีดขึ้นใต้นี้ นี่แบบนี้เลย ฉีดประเภทไหนได้บ้างพริกก็ฉีดได้นะครับ พริกฉีดได้เนี่ยพริกประเภทพวก ใบงอแบบนี้ฉีดได้ ไม่มีผลกับดอกพริกนะครับ มะเขือก็ฉีดได้นะครับเนี่ยป้องกันหนอนคาบเพลี้ยมาขึ้นบนต้นมะเขือ ฉีดไปเลยทำการฉีดไปเลย เดี๋ยวเพลี้ยเดี๋ยวหนอนเดี๋ยวมดมันจะคาบเพลี้ยขึ้นมานะครับฉีดป้องกันไว้ก่อนเลยป้องกันพวกเชื้อราต่างๆใบงอแบบนี้ฉีดได้ไหมฉีดได้ครับ ฉีดไปเลย หรือจะเป็นผักกินใบประเภทอื่นก็ฉีดได้นะกะเพราอย่างเงี้ย ป้องกันหนอนชอนใบ ถ้าได้มาลงเมื่อไหร่นะครับเป็นเรื่องเลยนะ ใบไม่เหลือนะครับ ฉีดคลุมไปเลยให้ทั่วสวนเลย ถ้าเขาไม่มาลงเขาก็ได้กินเขาก็ไม่มายุ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการป้องกันหนอนชอนใบ เนาะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ นะไปลองทำตามกันดูนะได้ผลดีอย่างไรอย่าลืม มาคอมเมนต์ มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆของเราที่ยังไม่ได้ทำได้รับรู้กันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะสำหรับ คนที่ไม่อยากจะใช้เป็นสารเคมี ไม่อยากจะเสียเงินในการซื้อนะครับสามารถใช้ทำที่ตามที่ผมแนะนำได้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตรนะครับอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้เรื่องมะนาวไหม หรือว่าอยากรู้เรื่องพริกเรื่อง อะไรทำไมสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันได้นะครับ บางเรื่องที่ผมไม่รู้เพื่อนๆในกลุ่มของเราก็จะรู้เนาะ บางเรื่องที่ผมตอบไม่ได้เพื่อนๆในกลุ่มของเราจะมาตอบแทนให้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ